สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่น่ารักทุกทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับใน อี พี สอง นะครับ ซึ่ง ครั้งที่หนึ่งผ่านมาก็คือ อี พี หนึ่ง นะครับ ก็คือ อยู่ในบทนะครับ อยู่ในบทเรียนนะครับ ที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับ คือบทที่หนึ่งใช่ไหมนักเรียนนะ บทที่หนึ่งที่คุณครูพานักเรียนเรียนนะครับ ก็คือ อะไรครับ ทราบหรือเปล่าครับ ลืมหรือยังลูก ลืมหรือยังครับ ลืมหรือยังครับ บทที่หนึ่งก็คือของใช้ในบ้าน ซึ่งมีหัวข้ออยู่ แยกออกมาเป็นสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือการทำงานนะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ วันนี้นะครับคุณครูประพจน์แหวนหล่อนะครับ จะนำนักเรียนพวกเรานะครับ เข้าสู่หัวข้อที่สอง การดูแลรักษาสมบัติภายในบ้าน พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปด้วยกันเลย สำหรับการดูแลนะครับ การดูแลรักษาสมบัตินะครับ ภายในบ้านของเรา นะครับ ก็คือการดูแลรักษาบ้านและสิ่งของเครื่องใช้นะครับ ในบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอนะครับ ช่วยทำให้บ้านน่าอยู่ อาศัยปลอดภัยจากอุบัติเหตุ นะครับ โดยเฉพาะคนผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นว่าเออบ้านหลังนี้สะอาดเรียบร้อยดีเหลือเกินนะครับ แล้วก็มีวิธีตามนี้นะครับนะครับ ข้อหนึ่ง การใช้ทักษะนะครับ การจัดการในการทำงานบ้าน การทำงานบ้านนะครับ นะครับ ควรนำทักษะ การจัดการมาใช้ มีอยู่ทั้งหมดกี่ขั้นตอนลูก มีอยู่ทั้งหมดสามขั้นตอนนะครับ ดังนี้นะครับ หนึ่ง สำรวจและวิเคราะห์นะครับ สำรวจและวิเคราะห์ ก็คือการวางแผนการทำงานนะครับ ปฏิบัติและสรุป ผลงาน นะครับ มีอยู่สามขั้นตอนนะครับ ก็คือสำรวจ และวิเคราะห์งาน สอง นะครับ วางแผนการทำงาน สาม ก็คือปฏิบัติงานนะครับ และสรุปผลงานนะครับ เรามาดูนะครับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการทำความสะอาด ห้องรับแขก นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งทำไงครับ สำรวจ และวิเคราะห์งาน สำรวจยังไงครับก็คือนะครับ งานบ้านที่ต้องทำก็คือ ทำความสะอาดใช่ไหมครับทำความสะอาด ของห้องรับแขก แล้วก็เรามาดูว่าในห้องรับแขกนี่มีอะไรบ้างนะต้องจัดเก็บ อะไรบ้างอย่างเช่นจัดจัดเก็บของเล่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ห้องนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบ เช่นเป็นตัวเราเองอย่างนี้กับใครล่ะนะครับกับน้องกับพี่ก็ว่าไปนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ มีอะไรบ้างครับ ในการทำความสะอาดครั้งนี้ครับไม้กวาดนะไม้กวาดอะไรครับ ไม้กวาดขนไก่ ไม้กวาดดอกหญ้าอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ที่นำมาใช้อย่างเช่นถังน้ำอย่างนี้นะครับ นะครับอันนี้คือขั้นตอนการสำรวจวิเคราะห์ก่อนว่าเราจะทำอะไรก่อนนะครับ รวมทั้งอุปกรณ์ด้วย มาดูขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือนะครับวางแผนการ ทำงานนะครับ ครับก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับเราต้องมีการวางแผนใช่ไหมครับนักเรียนครับวางแผนการทำงานนะครับก็คือขั้นตอนที่หนึ่ง จัดเก็บของเล่นนะครับใส่ในลังหรือที่เก็บเก็บที่เราเตรียมมาไว้นะครับ นะหรือเราจะเก็บไว้ตรงที่เราคิดว่ามันจะเหมาะสมใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่สองนะครับทำความสะอาดเครื่องเรือน นะครับขั้นตอนที่สามทำความสะอาดพื้นห้อง นะนี่คือครับนี่คือวางแผนการทำงานนะครับซึ่งอยู่ในหัวข้อที่สองนะครับ ก็คือเราจัดเก็บของเล่น เรียบร้อยแล้วก็มาทำความสะอาดนะเครื่องเรือนนะครับ ตามมาด้วยทำความสะอาดพื้นห้องนะครับ ได้นะครับเข้าใจนะครับนักเรียนครับ สำหรับขั้นตอนนี้นักเรียนครับเป็นขั้นตอนที่ สำคัญนะครับไม่น้อยกว่าทุกขั้นตอนที่เราพูดมา ก็คือขั้นตอนที่เราปฏิบัติงาน นะครับ เราลงมือปฏิบัติงานนะครับหลังจากปฏิบัติแล้ว เราจะมาสรุปผลนะครับว่า เราทำไปแล้วนะครับ มันได้ผลตามที่เราคิด ตามที่เราฝันไว้หรือเปล่านะครับ จุดไหนที่ยังไม่ดี จุดไหนที่ต้องแก้ไข และจุดไหนที่ดีแล้วจะเพิ่มเติมไปอีก นะครับ ฉะนั้น เราจะต้องมาสรุปนะครับ สรุปปฏิบัติงานนะครับตามแผนงานที่เราวางไว้นะ สรุปผลและ ตรวจสอบข้อบกพร่อง หาวิธีนะครับหลังจากเราพบข้อบกพร่องแล้วจะหาวิธีแบบไหนมาแก้ไขข้อบกพร่อง นะครับงานถึงจะสำเร็จนะครับอันนี้คือนะครับสามอย่างก็คือ อันที่หนึ่งใช่ไหมที่เรา พูดไว้นะครับก็คือ สำรวจสำรวจงานมาวางแผนแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็สรุปนะครับ ตามนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับนักเรียน เข้าใจง่ายๆนะครับ นักเรียนครับผ่านไปแล้วนะครับข้อที่หนึ่ง ที่ คุณครูพาพวกเราเรียนไปก็คือการใช้ทักษะในการ จัดการทำงานนะครับมาดูในหัวข้อที่สองนะครับนักเรียนครับการดูแล รักษา เครื่องใช้ในบ้านนะครับของใช้ต่างๆนะครับ นักเรียนทราบไหมว่าของใช้ในบ้านนักเรียนมีอะไรบ้างครับพอบอกคุณครูได้หรือเปล่าครับ มีอะไรบ้างครับนะ เครื่องใช้ในบ้านเรานี่มีหลายอย่างใช่ไหมครับนักเรียนหลายชนิด แล้วแต่ประโยชน์นะครับที่เรียนจะใช้สอย โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างนี้ โต๊ะรับประทานอาหาร พวกนี้เราควรดูแล รักษานะครับ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าเราต้องรู้จักนะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นพัดลมอย่างนี้นะครับ สรุปแล้วแต่ละชนิดนี่ จะมีความแตกต่างมีประโยชน์หลายๆอย่าง ฉะนั้นเพื่อให้สิ่งของนะครับ ที่คุณครูพูดมานี่มีอายุการใช้งาน ได้มากขึ้นนะและยังเป็นการช่วยประหยัด พวกเราด้วยนะครับก็เราต้องมารู้จักนะครับ วิธีรักษา ให้มันเกิดประโยชน์คุ้มค่านะครับ อ่ะตามคุณครูมาเลยลูก หลังจากนะครับนักเรียนนะครับได้เรียน จบไปแล้วนะครับนักเรียนต้องรู้จักนะครับการดูแลรักษาสิ่งของ ที่ใช้ในบ้านของตัวเองนะครับ นักเรียนครับ เครื่อง เรือนนะครับ ที่ทำ จากไม้จากพลาสติก หรือกระจก เช่นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเก้าอี้พวกนี้นะครับ นักเรียนต้องทำไงครับวิธีทำวิธีทำความสะอาด นักเรียนทำตรงนี้ไหมครับทำแบบที่คุณครูจะพาพวกเราไปไหมครับไปทำไหมครับก็คือใช้ไม้กวาดขนไก่ ปัดฝุ่นนะครับ แล้วใช้ผ้า ชุบน้ำมันมาด เช็ดจนสะอาดนะครับ ใช้น้ำยาทำความสะอาด โดยเฉพาะไม้ หรือกระจก นะครับ คือพูดง่ายๆก็คือนักเรียนใช้ไม้กวาดขนไก่นะครับ ไปปัดฝุ่นเสร็จแล้วก็ใช้ ผ้าชุบน้ำมันหมาด เช็ดจนสะอาด นะครับแล้วถ้ามีน้ำยาแล้วก็ลงใช้ด้วยทาด้วยน้ำยาให้สะอาด แค่นั้นนะครับนักเรียนง่ายๆไม่ยากเลยนะครับ มาดูครับอันที่สองครับนักเรียนครับ เครื่องเรือนที่ทำจากหนังนะครับ เครื่องเรือนที่ทำจากหนังเช่น โซฟาใช่ไหมครับ เก้าอี้พวกนี้ วิธีทำความสะอาดไม่ยากเลยนะครับนักเรียน ใช้ไม้ปัดขนไก่เนี่ย นะครับ ไปปัดฝุ่นแล้วก็ใช้ ผ้าชุบน้ำยานะครับ ขัดเงา น้ำยาขัดเงานะครับ เช็ดให้ทั่ว แล้วก็ใช้ผ้าแห้งถูนะครับ ถูไปสักหน่อยนะครับ มันก็จะขึ้นเงา อันนี้ง่ายไหมครับนักเรียน นะครับ นักเรียนครับ มาดู ข้อที่สามใช่ไหมครับ ภาชนะที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ หรือพลาสติก นะครับ เช่นพวกกะละมัง หม้อ กระทะพวกนี้นะครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนต้องล้างนะครับ ล้างให้สะอาด ด้วยน้ำยาล้างจานใช่ไหมครับ นักเรียนคงทำอยู่แล้วแหละคุณครูว่า แต่ถ้าเป็นภาชนะอลูมิเนียม ที่มันเป็นรอยรั่ว รอยรั่วต้องทำไงครับ ต้องรีบปะ หรืออุดรอยรั่วทันที แบบไหนครับที่ทำก็คือ เช็ด ภาชนะให้แห้งนะครับ เช็ดภาชนะแห้ง แล้วใช้แผ่นอลูมิเนียมนะครับ ปะที่รอยรั่ว โดยการที่เรากดให้เรียบนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับนักเรียนนะครับ สำหรับภาชนะที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ หรือพลาสติกนะครับ มาดูข้อที่สี่นะครับ นักเรียนครับ มาดูเครื่องมือเครื่องใช้ ในการทำงานต่างๆ นักเรียนคงจะเห็นนะครับ คงจะได้พบได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้วก็มี อย่างเช่นพวกคีมใช่ไหมครับ คีม เสียม เลื่อย กรรไกร จอบพวกนี้ นะครับ แล้วก็ยังมีอีกมากมายใช่ไหมครับเรียนเครื่อง ใช้ในบ้านเรานะครับ เรื่องครับเมื่อใช้เสร็จแล้ว ต้องทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเครื่องมือนะครับ ถ้าเครื่องมือมีส่วนที่เป็นโลหะที่มันเป็นโลหะนะครับ ทำไมครับ เครื่องมือที่เป็นโลหะ เรียนควรชโลมน้ำมัน น้ำมันจักรนะครับ ที่คน เขาพูดว่าทาน้ำมันจักรใช่ไหมครับน้ำมันจักรมีขายตามท้องตลาด ส่วนที่เป็นโลหะนะครับ ทาตรงที่ส่วนเป็นโลหะ เพื่อนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อ ป้องกัน การเกิดสนิม นะครับ แล้วจึงเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย นะครับ อันนี้ทาชโลมน้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันจักรนะครับ ทีนี้ถ้าเครื่องมือชำรุดทำไมครับ อย่าปล่อยไว้นะครับ เครื่องมือชำรุด ควรรีบซ่อมแซมก่อน นำไปเก็บนะครับ ไม่ใช่มันพังมันชำรุดแล้วไปเก็บเลยไม่ได้นะครับ และควรแยกเก็บเครื่องมือให้เป็นหมวดหมู่ อันนี้สำคัญมากนะครับ การเก็บเครื่องมือเครื่องใช้ นะครับ อย่างเช่นจอบเสียม อย่างนี้จะอยู่กับ หมวดไหนครับ เอ่อคีมอย่างนี้เลื่อยอย่างนี้จะอยู่หมวดไหนกรรไกรอย่างนี้นะครับ ต้องแยกแยะนะครับ ให้มันเป็นนะครับแม้แต่เวลามันชำรุดมาเราต้องรักษา รับรองนะครับนักเรียนจะไม่ได้ไปซื้อ นะครับ และเครื่องมือนักเรียนจะได้ใช้ตลอดไปนานๆนะครับ นักเรียนครับมาถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนักเรียนครูเชื่อแน่ว่ามีหลายชนิดหลายอย่าง ครับ แต่ที่ครู ได้บอก ได้ลงไว้ในนี้ก็มีพวกตู้เย็น โทรทัศน์ เตารีด พัดลมนะครับ อันนี้ส่วนมากจะเห็นอยู่ตามแต่ละบ้านใช่ไหมครับ นักเรียนครับเวลาเราใช้เนี่ยเราใช้แบบสบายใช่ไหมตู้เย็นเราก็เปิดดื่มน้ำ โทรทัศน์ก็เปิดดูเตารีดก็ใช้รีดผ้า พัดลมเวลาเราร้อนมาเราก็ใช้เลย แต่เวลามันพังนะครับมันชำรุดมา เราต้องรู้จักนะครับแม้แต่การใช้นักเรียนต้องศึกษาให้ดีนะครับ อันดับแรกคือ ไปซื้อมานักเรียนต้องศึกษาวิธีการใช้ก่อนนะครับ นะครับ อย่างเช่น ไม่ควรนำของร้อนเข้าตู้เย็น นะใช่ไหมครับ มีไหมนักเรียนเคยทำไหมครับ เอาของร้อนเข้าตู้เย็นเลย หรือ เตาไมโครเวฟอย่างนี้ นะ เรียนเคยใช้ไหมครับเขาบอกว่าไงครับเมื่อใช้ ไมโครเวฟทำไมครับเมื่อใช้ไมโครเวฟทำไมครับ ควรใช้ภาชนะที่สามารถใช้อุ่นด้วยไมโครเวฟได้ นี่ภาชนะที่ไปใช้ก็ต้องดูด้วยนะครับ มาดูเลือกขนาดเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เหมาะสมกับจำนวนสมาชิกในครอบครัว ไม่ใช่ว่าครอบครัวน้อยๆ โอ้โห ใช้อันใหญ่เหลือเกินอย่างเช่น พัดลม มีคนน้อยๆเองแต่ใช้ไม่รู้กี่ตัวแล้วก็ใช้ตัวใหญ่เหลือเกินนะครับมันไม่เหมาะสมนะครับใช้มากจำนวนไฟก็เราก็จะเสียค่าไฟมากนะครับ รวมทั้งนะครับ เวลาตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ เราต้องรู้นะครับว่าห่างจาก ผนังอย่างน้อยเท่าไหร่ครับ สิบห้าเซนติเมตรอันนี้สำคัญนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาเราจะใช้เครื่องไฟฟ้านี่ ต้องห่างจากผนังผนังบ้านเรานะครับ อย่างน้อยสิบห้าเซนติเมตร นะครับเพื่อช่วยในการ ระบายความร้อนนะครับ ถ้าในเมื่อมันระบายความร้อนได้ดี ไฟก็จะไม่ เสียมากคือจะไม่มีการกินไฟมากและเนี่ยก็จะประหยัดการใช้จ่ายค่าไฟฟ้า แล้วก็ใช้ไฟฟ้านะครับใช้เครื่องไฟฟ้านี่ เราต้องดูนะครับตามความจำเป็น ครับ เมื่อใช้แล้วนะครับให้ถอดปลั๊กทันทีใช่ไหมให้ถอดปลั๊กเลยนะครับ บอกทุกครั้งนะครับยกเว้นตู้เย็นน่าเห็นไหมครับ ส่วนมากครูสังเกตบางคนใช่ไหมครับ ถอดแม้แต่พัดลมนี่ดับแล้วก็เดินหนีเลยใช่ไหมครับนะ เตารีดเตารีดเนี่ยรีดแล้วก็เดินหนีเลยนะครับ ฉันให้ถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับ ยกเว้นอะไรครับตู้เย็นนะครับตู้เย็นเราอย่าไปถอดออกนะครับ นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนักเรียนครับ นักเรียนต้องหมั่นตรวจสอบสภาพของเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ ตลอดนะครับ อันนี้สำคัญมาก อย่าลืมว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับทำคนเราเสียชีวิตกันมามากมาย ทำให้บ้านเรือนเกิดไฟไหม้เผาผลาญมาแล้วจากเครื่องใช้ไฟฟ้าช็อตชำรุดนะครับ สำคัญมากนะครับเครื่องใช้ไฟไฟฟ้านี่ ให้คุณให้ประโยชน์เรามากแต่ก็มีโทษมากฉะนั้นนักเรียน ต้องรู้จักนะครับอย่างที่สำคัญที่สุดคือ ต้องดูคู่มือวิธีการใช้ และอย่าลืมนะครับ อย่าประมาทนะครับ นักเรียนครับครับสำหรับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับของใช้ในบ้านนะครับ เราเรียนไปแล้วนะครับหัวข้อแรกก็คือนะครับ ก็คืออะไรครับ คือการทำงานใช่ไหมครับการทำงาน นะครับเมื่อกี้นี้ผ่านไปก็คือ การรักษา นะครับสิ่งของสมบัติภายในบ้าน เรายังเหลืออีกนะครับหัวข้อต่อไปคือเกี่ยวกับ การดูแลรักษาห้อง ห้องในบ้านเรามีอะไรบ้างครับห้องนอนห้องรับแขกห้องครัวอะไรนี้แหละครับซึ่งจะเรียนในชั่วโมง ต่อไปนะครับในคาบต่อไป วันนี้คุณครูมีงานให้นักเรียนได้ทำ นะครับก็คือให้นักเรียนนะครับวาดภาพ วาดภาพบ้านตัวเอง นะครับหรือจะถ่าย ลงในโทรศัพท์ปริ้นออกมา แล้วก็มาติดติดลงนะครับแล้วก็มาบอกว่า ในบ้านเรานี่นะครับ มี ห้อง อะไรบ้างนะครับเขียนบรรยายไปนะครับ ตามที่หัวข้อคุณครูให้ไว้นะครับ นะครับหวังว่าเรียนทุกคนนะครับคงจะทำได้นะครับไม่ยากนะครับนักเรียนง่ายๆเองนะครับ สำหรับเราเรียนไปก็คือเอามาใช้ในชีวิต ประจำวันเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้สิ่งของต่างเวลาเราใช้ทำไงรักษาไงครับ อันนี้ฝากพวกเรานะครับเรียนไปแล้วต้องนำไปใช้นะครับ นักเรียนครับ คงไม่ยากนะครับสำหรับวิชาการงานอาชีพนะครับ ก่อนที่จะจากกันนะครับ คุณครูก็ขอฝากนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะนะครับ โรคโควิด สิบเก้า พูดง่ายๆให้นักเรียนเข้าใจง่ายเลยนะครับ ยังอยู่ยังไม่ไปไหน ยังอยู่ใกล้ตัวเรานะครับ ยังอยู่ใกล้กับคนที่อยู่รอบข้างเรานะครับ เราจะไว้ใจใครไม่ได้นะครับเราต้องรู้จักป้องกันตัวเอง อย่าลืมนะครับ ออกจากบ้าน ใส่หน้ากากอนามัย ใส่ใจตัวเองมากนะครับ ชีวิตเราจะปลอดภัยนะครับ ด้วยรักและห่วงใยครับ จากใจคุณครูประพจน์แหวนหล่อ สวัสดีครับ